โรงเรียนเขาดินวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรี เขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าทับสอง หมู่ สาม ตำบลท่าล้อ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี บริหารงานโดย นางสาววิไล กวางคีรี ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยนางสาวสาวิตรี ตันกิตติมงคล รองผู้อำนวยการโรงเรียน และหัวหน้างานบริหารทั้งสี่ฝ่าย บริหารจัดการเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล พร้อมทั้งยังส่งเสริมและพัฒนาครูและบุคลากรอย่างเต็มศักยภาพ สู่ความเป็นครูมืออาชีพ เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม การบริหารระบบนิเวศการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ Active Learning เพื่อพัฒนาพหุปัญญาของผู้เรียน โดยกำหนดยุทธศาสตร์การดำเนินงานและนโยบายที่ชัดเจน จัดทำหลักสูตรและกิจกรรมใหม่ๆ ใช้วิธีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย สร้างความร่วมมือกับเครือข่าย ใช้เทคโนโลยีและสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ สนับสนุนทรัพยากรอย่างเพียงพอ และสร้างวัฒนธรรมการเรียนรู้ขององค์กร โดยมีหลักการคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล จึงเลือกวิธีการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน ภายใต้การสนับสนุนที่เพียงพอและเหมาะสม มีการเตรียมความพร้อมที่สอดคล้องกับพัฒนาการด้านร่างกายและจิตใจ ผู้เรียนสามารถใช้ความรู้อย่างเต็มที่ในสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่ดี
โรงเรียนเขาดินวิทยาคารสถาบันคนดีมีเพื่อนพ้องเด็กขาล่วงม่วงเหลืองเรืองรองตาแบกปูนผุดผ่องก็งามตา ท่านพระครูภาวนาวรกิจ ยอมอุทิศจิตมุ่งมั่นเพื่อการศึกษา สร้างตึกหลังใหญ่ใจศรัทธา เป็นสง่างามตาน่านิยม